สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ยามบ่ายๆเย็นๆ อาจารย์ก็ตัดมะพร้าวลงมาจันทร์นะครับคากอกล้วยเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยังไม่หมดครับอาจารย์โอ้โหแน่นอน โอ้โหลงมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้สีเหลืองทองสวยงามมาก ดูครับเหลืองใช่ นี่ครับท่านผู้ชม สีครับก่อน แน่นอนครับท่านผู้ชมสีสวย เป็นไงครับท่านผู้ชม เป็นไงครับ ผู้ชมครับสีสวยงาม อาจารย์ปิดทำไมอะไม่ได้อาจารย์ไว้ก่อนนี่ ไม่ดูไหมอะเฮ้ย เอาก็ได้อาจารย์ เฮ้ยแต่มันจะอ่อนไปเปล่า ฮะ มันแห้งเลยเอาลงมาเลยอาจารย์
ครึ่งใบก็ลอยน้ำ
น่ะครึ่งใบอะ มันมะพร้าวมันจะติดไอ้นี่ไงมันจะติดอ่อน เราลงมาเลยลงมาเลย ถึงมันแห้งก็เอา อาจารย์โยนมาให้ดูลูกครับโอ้โหแน่นอนครับ คุณผู้ชมมันแน่ใจเราก็ต้องโยนลงน้ำก่อนนะครับทูดถ้าลอยเราก็ใช้ได้ ถ้าจมน้ำเราก็ยังไม่เอา นี่ครับลงมาแล้วครับตุบๆเฮ้ยแต่เปลือกมันยังข้าวเลยนะอาจารย์ ไม่เอาไว้กล้องก็ได้อาจารย์มันมีอันน้องวะ อันน้องมีวะ เออเอาไว้เที่ยวหน้าเลยอาจารย์ขนาดมันเปลือกมันข้าวเกินนะ นะครับ นี่ต้นนี้มันติดอ่อน นี่ครับสวัสดีครับที่มะพร้าวเหลืองทอง ยามบ่ายๆอากาศเย็นๆลมพัดโชยๆมีสวนลำไยให้ดูด้วยใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับมะพร้าวเหลืองทองสวัสดีครับ